4, 3, 2, 1, 0.
ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ลัคนาราศีตุลมาแล้วตุล ลัคนาราศีตุลนะครับมาแล้วอ้าวใครลัคนาราศีตุลบ้าง คุณจักริดอะไรเนี่ยอยากรักแม่ไม้ถึงจะต่างวัยเดือนปีอ๋อคุณจักริดมาแล้วนะ <coughs> ลัคนาราศีตุล นะครับดวงของคุณ จะโดดเด่นเรื่องใดในช่วงเดือนกันยายน นะ ผมพยากรณ์ของตุลไว้ของทุกลัคนาไว้เดือนกันยายนไว้หมดตั้งนานแล้วเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน อันนี้มาสรุปให้อีกครั้งว่าดวงโดดเด่นเรื่องใดในเดือนกันยายน ชาวลัคนาราศีตุลดาวศุกร์ทับลัคนะฟังให้ดีนะครับดาวศุกร์ทับลัค ได้เกษตราธิบดีได้ปัญจมหาบุรุษโยคในวันที่8กันยายน และดูอย่างไรก็ตามนะดาวศุกร์โดดเด่นที่สุด เพราะว่าพุธอังคารอาทิตย์ก็เป็นวินาศ มีเสาร์อีกดวงหนึ่งที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่เรือนพันธุ ฉะนั้น ดาวศุกร์ที่ทับลัคนาราศีตุล นะครับโดดเด่นนะครับในเรื่องการทำมาหากินอะไรที่จะเป็นความคิดริเริ่มที่มาจากตัวคุณเอง อะไรที่เป็นความคิดริเริ่มที่มาจากตัวของคุณเอง มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จต้องบอกว่าย้ำว่าเป็นความคิดริเริ่มที่มาจากตัวคุณเอง นะครับมีโอกาสจะประสบความสำเร็จในเดือนกันยายน แต่กันยายนนั้นก็เป็นเดือนที่ชาวตุลนั้นเก็บงำความลับต่างๆไว้มากมาย แล้วก็ต้องบอกว่าอะไรที่คุณคิดว่าคุณเปิดเผยแล้วไม่เป็นผลดีกับตัวคุณเอง ก็ให้เก็บเป็นความลับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ธุรกิจการงานหรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวก็ตาม อีกเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นของชาวตุลในช่วงเดือนกันยายน ก็หนีไม่พ้นเรื่องความรักแบบลับๆนั่นเอง ชาวตุลมีโอกาสจะไปเจอสิ่งพันนี้แหละครับเหตุผลเพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ไปเดินเป็นวินาศในวันที่6กันยายนนั่นก็คือดาวอังคาร นะครับมีโอกาสจะต้อง เก็บงำความรักความลับต่างๆไว้ รักแบบลับๆนี่แหละตัวดีนักละของชาวลัคนาราศีตุลแล้วดูจะโดดเด่นที่สุดใน12ลัคนาราศีด้วย นะครับนอกจากเรื่องของการทำมาหากินการทำอะไรขึ้นมาด้วยตัวของคุณเองแล้วก็ยังโดดเด่นไปจนถึงเรื่องความรักในแบบลับๆของชาวตุล ผมไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะครับบอกตามดาวนี่แหละว่าดาวคู่ครองเดินวินาศ ไปอยู่กับดาว อยู่ในเรือนของดาวพุธ นะฮะนั่นก็หมายถึงเรื่องการเก็บงำความลับต่างๆในเรื่องของความรักไว้ด้วยมีโอกาสจะมาคบกันแบบลับๆมีคนมาชอบแบบลับๆอย่างเงี้ย นะอาจารย์นิกกี้ไปยังไม่รู้เดี๋ยวก็จะพาไปรับมีดอีกหรอกเนี่ย อาจารย์นิกกี้เนี่ยน่ารักที่สุดอ่ะนะที่สุดเลยอ่ะนะครับ เอ้า นะครับชัดเจนแล้วนะชัดเจนแล้วนะครับ ชัดเจนแล้วชัดเจนแล้ว นะครับนี่ก็คือชาวลัคนาราศีตุล
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล